โอเคครับเดี๋ยวลองมาดูใหม่นี้ครับ จะมีตัวหรือเปล่านะฝนตกตกครับ ไปลองดู ฝนเพิ่งตกไม่ใช่ฝนตกตก มันฝนหยุด แต่ก็มีคนเข้าอยู่เยอะเลยครับ ไปลองดูนี้เดี๋ยวลองเป็นกบยางแก้คันก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เลยครับเรียบร้อย <laughs> นี่ครับ <laughs> เห็นมันขยับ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  โอ้ยมีแต่ไซส์นี้เนาะ กับกบยางแก้คันครับนี่ ไซส์กำลังแบบแว้นๆกำลังดื้อๆครับนี่ครับ เต็มคำครับผม กับกบยางแก้คันครับไม่ได้ออกหมายนานครับนี่ครับสภาพหมายก็เป็นอย่างที่เห็น โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับกบยางแก้คัน นี่ครับใส่เต็มปากเลย สุดยอดครับ